อันนี้เป็นทริปครั้งแรกนะครับที่ผมขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปเขากระโจมนะครับร้อยกว่าโลก็ก็สาหัสเหมือนกันปกติผมซื้อมาเนี่ยเอาไปทำงานผมไม่เคยขับไกลเลยอะนะครับเป็นครั้งแรกผมตื่นเต้นมากๆนะครับแล้วก็มีพี่ที่ตีแบดไปด้วยหนึ่งคนพี่หยวนนะครับเขาบอก March ไปไหนอ่ะเดี๋ยวพี่ไปด้วยผมก็เลยพาแกเดินขึ้นเขา ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่น่าประทับใจนะครับเขากระโจม EP ที่หนึ่งนะครับเราก็ขับกันไปเรื่อยๆสองคันนะครับแล้วก็แวะหาอะไรกินตรงเนี้ยตรงเขางูเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าคือตรงไหนเหมือนกันร้านซีลีนก็ลองแวะดู นะครับอร่อยเฉยเลยอ่ะ นะครับแถวๆเนี้ยไก่จ้ออร่อยมากเลยอ่ะเออจ้อปูจ้ออะไรเงี้ยไม่คิดปกติมันจะมีแต่แป้งไงร้านนี้อร่อยข้าวหมกไก่ก็อร่อยคือ จะไปกินซ้ำแน่นอนนะครับบอกเลยละลายอร่อยมาก นะครับก็เป็นต้มแซบเนื้อต้มแซบไก่อะไรเงี้ย ผมสั่งมาทุกอย่างเลยอ่ะ มากินสองคนน่ะสั่งกับข้าวไปห้าอย่างอ่ะเยอะไหมฮะ ลองชิมดูก็โดนไปประมาณประมาณห้าร้อยนะครับราคาไม่เป็นไรค่อยว่ากัน เนื้อแดดเดียวอ่ะเก็บไปกินอีกวันหนึ่งอ่ะบนเขายังอร่อยอ่ะ นะครับดูบรรยากาศคนก่อนผมใช้เซนส์ในการเลือกร้านเป็นไงครับพอได้ไหมคนเยอะเหมือนกันนะนะครับเดี๋ยวมาใหม่นะครับนี่บรรยากาศคร่าวๆเดี๋ยวขับรถไปต่อ
เที่ยงยี่สิบห้านะครับตอนนี้ถึงแล้ว นักรบคุณลุงกองเชียร์ นักวิ่ง เจอกันพี่
โอเคครับได้เวลาเดินทางนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปแล้วให้พี่หยวนเตรียมอุปกรณ์นิดนึงจอดรถทิ้งไว้ตรงนี้แหละนะครับโอ้โหมีนักรบหลายคนนะส่วนมากจะมีแต่นักวิ่งใช่ไหมใช่ไหมถามอะไรก็ตอบไม่ได้นะครับ
เราสตาร์ทเที่ยงสี่สิบนะครับนี่ สองคน
พร้อมครับ
อยู่ที่วัดนี่
พร้อมที่จะขึ้นเขานะครับสรุปลืมเตรียมน้ำก็เลยเดินลงไปซื้อน้ำข้างล่างหน่อย นะครับเจอมอเตอร์ไซค์พี่หยวนอยากจะเช่ามอเตอร์ไซค์ซะงั้นคันละแปดร้อยจะชวนผมขับขึ้นไปผมบอกแยกกันดีกว่าผมอยากวิ่งมากกว่า นะครับมาเที่ยวมันต้องได้สุขภาพด้วยอ่ะมันจะสบายไปผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ดูบรรยากาศเป็นไงครับโอ้โหนะครับสี่กิโลแรกเนี่ยปราบเซียนเลยเพราะว่าชันมาก นะครับเดินดีๆนะกลางวันยังค่อยยังชั่วกลางคืนนะตกหลุมหายเลยนะผมบอกเลยนะไม่มีใครช่วยได้
กำลังใจพี่ยวนหน่อยครับ
เหนื่อยครับ
สองกิโลผ่านไป กลับเลยไหมพี่กลับเลยไหม
ในรอบหลายหลายเดือนหลายหลายปี
ขนาดหมายังมองอ่ะดูดิ โอ้โห เอ็งสองคนทำอะไรกันวะ
ลูกพี่บอกว่าขอพักแป๊บหนึ่งนะครับอย่าว่าแต่พี่เหนื่อยเลย ผมก็เหนื่อยไม่มีที่นั่งต้องนั่งริมทางอ่ะริมทางริมทางดูฮะดูสภาพถนนเป็นไง โอ้โห ดูตัวผมเนี่ยนะครับเดินถือกล้องถ่ายนิดนึงดูหัวผมดิเละเทะไปหมดเลยอ่ะคือเราไม่ต้องเอาอะไรไม่มีใครสนใจเราหรอกนะครับอยู่ในป่าเนี่ยไม่ต้องหล่อมากเตรียมเป้ก็พอ
สามกิโลผ่านไป โอเค โอ้โห
จุดกลับใจนะครับ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ <coughs> นะครับ ตรงนี้เขามีป้ายไว้ก็คือหมายความว่า จะกลับเปล่าหรือไม่กลับ ผมบอกไม่กลับ แต่พี่จะกลับพี่ก็ลงไปรอข้างล่างก่อน ดูมีนักวิ่งเดินวิ่งสวนมาด้วยนะครับ ระหว่างทางก็จะเจอเพื่อนเยอะแยะมากมาย
ต้องสึกหน่อย
สู้ครับผม
ตอนนี้เราถึงจุดกลับใจละ ชื่อจุดน่ากลับมากเลย
กลับไม่ได้ ไปกันต่อ แพงไหม
ไม่แพงพี่ ไม่กี่ร้อยเลย
ไปงานไหนโทรบอกหน่อยนะ
ทางแยก ความเหนื่อย
ทางกลับ
เราเดินมาเรื่อยๆจนถึงศาลาเขาเรียกว่าไง ศูนย์ศาลาดับไฟ ป่ารักเขากระโจม เนี่ยครับ ศาลาพัก ก็จะเป็นจุดชมวิวมีหมอกด้วยนะ ดู ได้ไม้หนึ่งอัน ดูนี่ พี่หยวนมาเนี่ย รอดเหมือนกัน เดินป่าตายไม่ได้มางานวิ่ง ตอนนี้เดี๋ยวพี่รออยู่ตรงศูนย์ศาลาเนี่ยนะ เขากระโจมเนี่ย เนี่ยรออยู่ตรงเนี้ย ตายมารับหน่อย เนี่ยอยู่กับพี่หยวนเนี่ย
ไม่ไหว
เดี๋ยวพามารีวิวห้องน้ำหน่อย ห้องน้ำเขากระโจม ดูทางลงก่อน ทางลงก่อน ทางลงนี้ ไม่มีที่จับเลยนะ อันตรายนิดนึง ค่อยๆวางทีละข้าง ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  โอ้โห เป็นไงฮะ ทางลง ดู ห้องน้ำก่อน มีใครสนใจไหม ห้องน้ำแบบส่วนตัวเลย ไม่มีใครมาแย่งเข้าเลย แต่ว่ามีช่องระบายข้างล่าง ถ่ายเทสะดวก นะครับ ดูเป็นไง บรรยากาศดี ห้องน้ำฟรี
คืออากาศดูเหมือนไม่มีแดดนะครับ ผมกลับมาในกรุงเทพเนี่ย เอ้ยแขนผมก็ดำเหมือนกันนะครับ จากคนเหนือกลายเป็นคนผิวสองสีไปเลยนะครับ ช่างมันปล่อยมันไปผมไม่สนใจละ ออกกำลังกายดีกว่า นะครับ นี่คือภารกิจคร่าวๆนะครับ อ่า นี่คืออยู่ตรงไหนในเขาคอด เขาคอด นะครับ ตรงนี้มีจุดถ่ายรูปด้วยนะ ถ่ายวิวด้วย แต่ผมไม่ได้ถ่าย ผมก็ไปเรื่อยๆก่อน น่าจะเหลือประมาณสักห้าโลไหม จากนี้ไปนะครับ ดูสภาพนะครับ มอไซค์ก็ขึ้นมาได้นะเนี่ย ไม่ธรรมดาดู
สนุกสนุกพี่ ถ่ายไหมถ่ายไหม ถ่ายเรียกได้
สู้ครับ
ลานหินหนึ่ง
คือผมมาที่นี่ประมาณ สามสี่ ครั้งละนะครับ ครั้งแรกนั่งรถมา มากับพี่ๆนักวิ่ง ตั้งแคมป์กันกางเต็นท์วิ่งไปลงมานะครับ วิ่งไปหาอะไรกิน วิ่งทั้งวันทั้งคืนนะครับ
สำหรับใครที่ ไม่อยากวิ่ง ยี่สิบ กิโลก็ ขึ้นไป สิบ โลก็พอ แล้วก็ ข้างบนมีลานจอดฮอนะ ก็ ให้เพื่อนขับฮอมารับก็ได้ ง่ายอยู่ นะครับ ดู
เล่าต่อนะครับ ครั้งที่สองผมนั่งรถไฟมานะครับ ก็สะดวกสบายใช้เวลานานเหมือนกัน ครั้งที่สามผมนั่งรถตู้มา โอ้โห ต่อหลายหลายหลายอย่างมากนะครับ นี่คือครั้งที่สี่มั้ง ครั้งที่สี่ครั้งที่ห้านี่แหละขับมอเตอร์ไซค์มา สรุปนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์มันสุด แล้วก็คล่องตัวไปไหนก็ได้แวะไหนก็ได้ และทำเวลาได้ดีนะครับ ประมาณใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งเอง
มีความเท่
อ่ะ
ไผ่ป่าไผ่
เทนนิ่งใช่ไหม แล้วก็แบบว่ามีนักกีฬาเด็กๆมาเรียนเงี้ย พ่อแม่เขาไม่รู้จะไปรออะไรก็ให้ไปเล่นฟิต ใกล้ถึงยังครับ
โอ้โห เห็นสามคนเลย อ่ะเรียบร้อยแล้วหนึ่งหนึ่งเคม อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
น้องเสื้อสีขาวผมไม่รู้จักนะครับ เห็นน้องเขาเดินมาคนเดียวแล้วน้องเขาไม่ค่อยเร็วมากไง ผมก็เลยลากเข้าแก๊งเลยไปด้วยกันเลย น่าจะอยู่ปีสองไหมนะครับ พระนครเหนือนะครับ เข้าแก๊งกับเราสามคนเลยนะครับ บรรยากาศตอนนี้ถึงหมู่บ้านตชดละ
แปดกิโลครับ สองชั่วโมงครึ่ง เดินอย่างเดียว ตอนนี้เราถึงหมู่บ้านละ หมู่บ้านอะไรไม่รู้ที่มีธงชาติ พี่ยวนอยู่ไหนดูพี่ยวนดิ พี่ยวนหายไปละ
หมู่บ้านนี้มีห้องน้ำที่ดีที่สุดในบนเขากระโจม เพราะฉะนั้นใครจะเข้าห้องน้ำเนี่ยเดินมาให้ถึงหมู่บ้านนี้ให้ได้นะครับ มีไก่ด้วยเห็นไหม จุดตรวจตำรวจชายแดนนะครับ เขาก็จะถ่ายรูปแปะสติกเกอร์กันตรงนี้นะครับ พักมีของกิน ถ้าซื้อของกินจากข้างล่างเนี่ยจะถูกกว่าข้างบนนะ เมื่อก่อนนะ เดี๋ยวนี้ราคาเท่ากันแล้ว ตรงนี้จะมีของกินขายนิดนึง มีน้ำมีเครื่องดื่มอะไรเงี้ยนะครับ กินโค้กก็ได้ขวดละยี่สิบบาทนะครับ เห็นไหมน้ำเปล่าสิบบาท
เราอยู่ที่จุดตรวจตำรวจตระเวนชายแดนน้ำตกผาแดง ป้ายบอกเห็นไหมนั่งกินของกินของชำอยู่ ฝนเริ่มมาละ นี่ประมาณบ่ายสามละ เดี๋ยวน่าจะถึง จะถึงเขากระโจม น่าจะอีกครึ่งชั่วโมงน่าจะถึง บรรยากาศ
ถ้าจะให้เล่าถือว่าค่อนข้างง่ายนะ เพราะว่าปกติหน้าฝนนะเดินยากมากนะครับ เปียกหมดมีทากด้วยนะครับ ดูดเลือด อันนี้ถือว่าไม่ค่อยลื่นมาก มันก็ยังคงยากสำหรับมือใหม่อยู่ แต่ถ้าสำหรับแบบนักวิ่งเนี่ยถือว่าง่าย เหมาะสำหรับเป็นที่ซ้อมนะครับ มีจุดพัก มีของกิน มีห้องน้ำ มันฝึกกำลังขาได้ดีเห็นไหมเนี่ย ผมมากับน้องเห็นไหม สมาชิกใหม่อีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะวิ่งเนี่ยเราก็ต้องรอ เราไม่สามารถไปไกลได้ เราต้องอยู่ด้วยกันนะครับ เกาะกันไปเรื่อยๆ ก็จะมีเละนิดหน่อย เพราะฉะนั้นทำใจเลยรองเท้าเปียกอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัว เออ ไม่ต้องรอมา นี่คือเปียกค่อยกลับไปซักนะครับ อะไรเจอน้ำผมก็ลงไปเลย ยังไงมันก็ต้องโดนโคลนโดนน้ำอยู่แล้ว รอบนี้ถือว่าโดนน้อยมากๆ และแดดก็ไม่ค่อยมีด้วย คืออากาศเย็น อากาศเป็นใจ แล้วก็ไม่ยากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยลองฝึกดู ใครที่ชอบเดินเขาอะไรเงี้ย ถ้าอยากจะเก็บประสบการณ์ลองลองดูนะครับ มอเตอร์ไซค์ยังขึ้นมาได้อะ เวฟเนี่ยไปได้ทุกที่เลยนะครับ ถือว่าแข็งแรงมากๆดู ถ้ามือใหม่เนี่ยแนะนำหาไม้โพมาหรือว่าหาไม้ไผ่ก็ได้ มันจะช่วย support ได้ดี มันจะทำให้การเดินง่ายดูตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นหลุมตรงนี้หนีไม่พ้น ไม่มีใครหนีพ้น ทุกคนต้องลงน้ำนะครับ มอเตอร์ไซค์ดับไปคันหนึ่งแล้วอะดับไปคันหนึ่งแล้ว ตอนแรกผมก็เดินมาถึงหัวเข่าใช่ไหมตั้งแต่เข่าถึงสะโพกเนี่ยมาถึงกลางสะโพกเลยอะนะครับเนี่ยผมยังบ่นไม่หยุดเลย โอ้โหมอเตอร์ไซค์ข้างหลังผมดับไปเลยอะต้องเข็นกลับไปใหม่อะบอกแล้วไงมันมัน challenge มากๆ ใครที่ชอบสาย adventure และไม่ยากมากอะแนะนำมามาลองดู
อีกหลายชีวิต โอเคพี่ตามมา
ไม่ทันแล้วพี่ ดับไปแล้ว ดับไปแล้ว แล้วต้องทำไง ตรงกลางมันลึกใช่ไหม March
ไม่ต้องหนียังไงก็เปียกอยู่แล้ว
อย่างลึก อย่างลึกอ่ะ อุ้ยเหี้ยน้ำเย็นด้วย
พี่หวนบอกว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ กูไม่น่ามาเลยอยู่กรุงเทพดีๆอยู่แล้วลำบากลำบนรองเท้าก็เพิ่งซื้อมาวันแรก
มีอะไรด้วย มีอะไรด้วย
แต่ติดว่ะ
อะไรหลุดอะไรหลุด
มีอะไรด้วย
เอาเจอปีกใครวะแฟรี่ใครวะ
รถดับมีรถดับดูเป็นไงฮะ
แม่งเอ้ยใครพา
ครึ่งเข่าครึ่งเข่า
ตชด
ก็น่าจะบ่อนี้แหละคิดว่านะน่าจะบ่อนี้แหละอันนี้เขาเรียกว่าชันมากสุดเลยสูงสุดข้างบนชันเห็นเห็นมอไซค์ไหมโอ้โหมอไซค์ต้องเข็นอะ
ถ้าคนชอบก็สนุก ถ้าคนไม่ชอบก็คือมาทำอะไรวะเนี่ยนะครับ เหนื่อยมาก ขับรถมาก็ยังยาก เดินไม่ต้องพูดถึง แต่ถ้าถามผมนะ เดินมันกว่านะครับ มันได้ออกกำลังกายด้วยไง เวลาวิ่งทางเรียบกับวิ่งทางชันนะมันใช้กล้ามเนื้อต่างกัน เพราะฉะนั้นมาฝึกนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเนิน แปดร้อย ตอนแรกผมคิดว่าอีก แปดร้อย เมตรถึง มีเนิน แปดร้อย เนิน เก้าร้อย เนินพันนะครับ สนุกสนานนะครับ แล้วผมก็เดินมาเจอนักวิ่งน้อยนะ ประมาณ ห้าหก คู่ ห้าหก คนนะครับ เออมีคนจำผมได้ด้วย เพราะผมเรียกพี่เขา พี่ครับถ่ายรูปให้หน่อยครับ เขาบอกว่าใช่โค้ชไหม ผมก็โอ้ มีคนดูคลิปออกกำลังกายเราด้วยเนาะนะครับ มีคนทัก สองสาม คนก็ดีใจนะครับ บรรยากาศคร่าวๆดูเป็นยังไงครับ โอ้โห เวฟเนี่ยไปได้ทุกที่จริงๆ เพราะฉะนั้นจะซื้อบิ๊กไบค์หรือซื้อเวฟ บิ๊กไบค์ขึ้นไม่ได้นะครับ บอกไปเลย automatic ขึ้นไม่ได้ต้องเป็นสี่จังหวะ เป็นไงฮะ เป็นไง อย่าซ่านะครับ นี่เป็นไงครับ อื้อหือ ใจไม่ถึง แต่ผมรู้อยู่แล้วพี่ ผมผ่านอะไรมาเยอะ
โอ้โหวิ่งเดี๋ยวก็ตะคริวเก้ากิโลจุดแปดสี่สามชั่วโมงสิบสามดูใกล้ละน่าจะสิบโลได้
แต่เขาก็เป็นชาวบ้านแถวนี้น่าจะเป็น
โอ้เห็นหมอกไหมโอ้โหโอ้โหตรงนี้โคตรสวยเลยอ่ะ วิวโคตรสวยเลยดูดิ เป้าหมายของเราอยู่ข้างบนครับ เป้าหมายอยู่ข้างบนนู่น ระวังแง่งเฉยๆ อันนี้อยู่เขากระโจมครับ ตอนนี้สี่โมงเย็น ไม่มีแดดอากาศดี คิดว่าสักพักหนึ่งน่าจะเปียก ดู นะครับ มาคนเดียวเจอน้องอีกคนนึงนี่ พาพี่ตีแบดมาด้วย เนินพัน
ป๊อปอย่ารีบ
ไม่ไหวแล้ว
ถึงแล้วครับรักนะเขากระโจมนะครับเป็นไงครับมีคนกางเต็นท์นอนด้วยนะข้างบนเนี่ยกางเต็นท์ได้ฟรีนะนะครับไม่เสียตังค์นะผมก็รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมเป็นคนไม่มีเต็นท์ผมก็ตั้งกล้องไว้ถ่ายรูปนิดนึงถ่ายวิดีโอแล้วก็แคปเป็นรูปหน่อยนะครับบันทึกเหตุการณ์ว่าเราสามคนเนี่ยเจอกันนะครับที่นี่นะบรรยากาศดีนะครับดูนะครับเดินไปฝั่งนู้นตรงลานจอดฮอนิดนึงนะครับนะมีหลุมหลบระเบิดด้วยนะครับดูเป็นยังไงครับคนก็ทักทายกันน่ารักทุกคนแบบอัธยาศัยดีหมดเลยนะครับผมก็โพสสามท่านิดนึงแคปไว้แป๊บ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 นะครับดูแต่ละคนนะครับโอ้โหถือว่าเป็นทริปที่เรารู้จักกันนะเนี่ยเดี๋ยวไว้คราวหน้าเดี๋ยวพี่ชวนใหม่มาด้วยกันนะครับดูพี่หยวนเป็นไงครับโอ้โหเหนื่อยเหมือนกันนะครับแต่สิบกิโลเนี่ยสำหรับวัยรุ่นแล้วก็ขาตีแบดอย่างเราเนี่ยสบายมากทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว
วิวสวยเห็นไหม
จะกัดไหมเนี่ย ไม่กัดเนาะ เจอคนเยอะอยู่แล้ว
ดีครับ วิวสวยเป็นไงวิวแบบพาโนรามาเลย ฝั่งนู้นน่ะเป็นเพื่อนบ้านฝั่งนู้นอ่ะ ใช่ เขากระโจมนะครับ นี่ลานจอดฮอ โอเคไปกินไข่เจียวกันดีกว่า ไปสิบโลก็ได้วิวสวยเลยเห็นไหม เท่ๆ แต่ถ้าลงจะเท่กว่านี้นะ ถ้าวิ่งลงอ่ะ
ไม่ไหวไอ้จะวิ่งมาพี่ร้องลั่น
สิบกิโลสามชั่วโมงสี่สิบนาที เดินอย่างเดียวไม่มีวิ่งเลยนะครับ ตอนนี้ประมาณกี่โมงเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับ สามโมงสี่สิบเจ็ด